ข้อ 41 คนที่พูดจาก้าวร้าวไม่เกรงใจใคร ควรแก้ไขตนเองด้วยสังคหวัตถุข้อใด ข้อ 1 ทาน ข้อ 2 ปิยวาจา ข้อ 3 อัตถจริยา ข้อ 4 สมานัตตา น้องต้องดูก่อนว่าสังคหวัตถุที่น้องควรจะต้องรู้จักเป็นยังไงบ้าง คำว่า สังคหวัตถุ น้องต้องเคยได้ยินแน่เลยสังคหวัตถุมันมีต่อท้ายว่าเป็นสังคหวัตถุ 4 ถูกปะ สังคหวัตถุ 4 คืออะไร เป็นหลักธรรมเนี่ยแหละ เป็นหลักธรรมเพื่ออะไรก่อน การที่เราเรียนรู้เวลาเราเรียนรู้เกี่ยวกับพวกของ หลักธรรมในแง่ของศาสนานะ สิ่งที่เราจะต้องรู้หนึ่งคือหลักธรรมเนี้ยประกอบไปด้วยอะไรและหมายความว่าอะไร และก็ต้องดูด้วยว่าหลักธรรมนี้มีไว้เพื่ออะไร อย่างเช่น ถ้าหลักธรรมเพื่อให้อยู่ในความสงบสุข ก็คือฮิริโอตปะเกรงกลัวต่อบาปถูกไหม แต่ถ้าพูดถึงสังคหวัตถุ เป็นหลักธรรมที่เขาบอกว่าเอาไว้ยึดเหนี่ยวน้ำใจผู้อื่น ยึดเหนี่ยว น้ำใจ ของผู้อื่น นอกจากจะใช้ยึดเหนี่ยวแล้วอ่ะ ยังใช้ในการผูกมิตรไมตรี เพื่อสร้างความสัมพันธ์ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นธรรมะของการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ซึ่งถ้าพูดถึงในแง่ของสังคหวัตถุ 4 มีทั้งหมด 4 อย่างตามชื่อเลย คือ 1. ทาน ข้อ 2 ปิย วาจา อันที่ 3 คือ อัตถจริยา และสมานัตตา หรือบางทีเขาเรียกว่าสมานัตตตา ทีนี้หน้าที่ของเราก็มาดูซิว่าแต่ละอันเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง ข้อ 1 คำว่าทาน ทานคืออะไร เหมือนเราบอกว่าโอเคเราจะให้ทานเขา คำว่าทานหมายถึงว่าการให้ถูกไหม ส่วนคำว่าปิยะวาจาล่ะ วาจาแปลว่าการพูด ปิยวาจาแปลว่าการพูดดี พูดจาไพเราะ อ่อนหวานถูกไหม นี่คือความหมายของคำว่าปิยวาจา อันที่ 3 ล่ะ อัตถจริยา อัตถจริยาคือความประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นถูกไหม ประพฤติตนเป็นประโยชน์ ก็คือทำตัวเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ทำดีอะไรพวกนี้ และข้อ 4 คือ สมานัตตตา สมานัตตตาคือความสม่ำเสมอ น้องนึกภาพดูนะ ถ้ามีคนมาทำดีกับเราเนี่ย การที่เราจะรู้สึกว่าเขาทำดีกับเราด้วยความจริงใจหนึ่งเขาต้องมีอะไรมาให้ก็คือเหมือนมีการให้ทานซึ่งกันและกัน พูดจาดีไพเราะ นอกจากจะพูดจาดีแล้วยังต้องมีประโยชน์และนอกจากนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของความสม่ำเสมอ ถ้าเขาพูดดีตลอด โดยที่ไม่มีการขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยสิ ถึงจะเรียกว่าเป็นคนดีที่แท้จริง นี่คือหลักการคร่าวๆของสังคหวัตถุ4มีทานปิยวาจาอัตถจริยาและสมานัตตตา มาดูที่โจทย์เขาถามว่า คนที่พูดจาก้าวร้าว เน้นนะว่าพูดจาก้าวร้าว พูดจาถูกไหม ไม่เกรงใจใครเลย ถามว่าถ้าแก้ที่สังคหวัตถุ4หรือทำแห่งการผูกมิตรเกื้อกูลกันเนี่ย ควรจะแก้ในข้อไหน ข้อ1แก้ที่ทานหรือเปล่า ทานแปลว่าการให้ แต่ข้อนี้เขาไม่ได้พูดถึงว่าคนนี้เป็นคนงกหรือว่าเป็นคนที่ไม่ยอมเสียสละให้ใคร เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะแก้ที่ทำว่าทานถูกไหม แต่ข้อ2ปิยวาจา ปิยวาจาคือการพูดจาที่ดี พูดจาที่ไพเราะมีสาระ คนนี้พูดจาก้าวร้าวไม่เกรงใจใคร เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ก็ต้องแก้ที่ปิยวาจา เพราะปิยวาจาเน้นเรื่องของการพูดถูกไหม ฉะนั้นอันนี้แหละคือสิ่งที่ควรแก้ที่สุดในสังคหวัตถุ4ของคนนี้ ส่วนอัตถจริยา คนนี้อาจจะพูดจาก้าวร้าวแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ทำงานดีก็ได้มีประโยชน์ก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับอัตถจริยา คนนี้อาจจะพูดจาก้าวร้าวสม่ำเสมอก็ได้หรือทำงานทุกอย่างสม่ำเสมอหมดเลย เพียงแต่แบบโอ้โหพูดจาไม่ดีคนก็เลยไม่อยากทำด้วยทั้งที่ตัวเองเป็นคนทำงานดี ฉะนั้นใน4อย่างเนี้ยสิ่งที่เขาควรนำไปแก้ไขให้ดีที่สุดก็คือในเรื่องของปิยวาจาคือตรงกับเรื่องของการพูดจาเนี่ยฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ2ทวนอีกนิดนึงสรุปนะ สังคหวัตถุ4คือธรรมแห่งการเกื้อกูลซึ่งกันและการใช้เพื่อยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่น มีทั้งหมด4อย่างคือทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานัตตตา ทานแปลว่าการให้ ปิยวาจาแปลว่าการพูดดี พูดไพเราะ อัตถจริยาหมายถึงว่าการกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดประโยชน์ และสมานัตตตาคือความที่ทำด้วยความสม่ำเสมอไม่ขึ้นขึ้นลงลงนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าน้องเข้าใจสังคหวัตถุ4น้องก็จะตอบโจทย์ข้อนี้ได้นั่นเองว่าข้อนี้ต้องตอบข้อ2นะคะ